สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมลอง Official นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับทีม เอ ซี มิลานนะครับผม เอ ซี มิลานชุดนี้นะครับอ่า ผมใช้นะครับไปจนถึงอ่า rank สูงสุดนะครับผมที่ผมเคยขึ้นนะครับ rank สูงสุดที่ผมเคยขึ้นนะครับก็คือ อ่า หนึ่งจุดหนึ่งห้าเก้า นะครับผมที่เคยไปถึงนะครับ ก็คือหมวดตัวต่อตัวนะครับ ก็วันนี้ก็ จะมารีวิว เพราะว่าจะทำการพังทีมแล้วนะครับผม เพราะว่าอาจจะเปลี่ยนเป็นไอคอนหมดนะครับ เป็นไอคอนไพ่หมดนะครับ อาจจะไม่มี เอ ซี มิลานที่สมบูรณ์แบบแล้วนะครับ อ่าชุดนี้ก็จะเป็นชุดที่อ่าผมเคยเล่นไว้ขึ้น หนึ่งจุดห้า นะครับ ก็คืออ่าแบ็กตัวนี้อาจจะไม่ใช่ เอฟเซียนนะครับผมตอนนั้นอาจจะเป็น อ่าคาฟูนะครับ แล้วก็ ตำแหน่งอื่นก็โอเคหมดนะครับผม ก็ชุดนี้อ่าแบกผมไปจนถึง หนึ่งจุดห้า นะครับ หนึ่งจุดหนึ่งห้า นะครับ ก็ จะมาลองเล่นนะครับในแรงค์ให้ดูนะครับผม นะครับก็มีตำแหน่งเดียวนะครับที่คาดเคลื่อนคือตำแหน่ง เอฟเซียนนะครับผมแต่ก็จะใช้ชุดนี้ในการเล่นเพราะว่าอาจจะไม่ได้เห็นชุดนี้แล้วก็เสียดายนะครับ อยากทำลงไว้นะครับ เพราะว่า เราจะพังเขาแล้วเนาะเราก็คิดถึง เอ ซี มิลานชุดนี้นะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นเขาในแรงค์ หนึ่ง เอ็ม กันนะครับผมก็จะมาเล่นให้ดูก่อนที่จะพังทีมเนาะเสียดายก็เลยไม่ได้เป็นการอวดอะไรเลย แต่ว่าเป็นการ full team เอ ซี มิลานแล้วก็ไม่ได้เป็น เอ ซี มิลานที่สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่เราก็อยากจะเอามา ลองเล่นให้เพื่อนๆดูแล้วก็ดูรีวิวให้ดูนะครับผม โอเคนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ของเขามาในแผน สี่ สอง สี่ เนาะของผมมาในแผน สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง เนลโหลดเหมือนเดิมนะครับผม เอฟเซียนบอลขึ้นฝั่งขวานะครับ ของเขาสกิดโดยเวนาซิอุสบอลออกไปนะครับ บอลถึงกาก้ากาก้าหลบมาสวย กาก้าไหลให้กุลิบกุลิบจ่ายติดเดเบล่า ยังบอลยังคุกคิกไปอยู่ เดเบล่าให้มา โยนมาฝั่งซ้ายเวนาซิอุส เรายังวิ่งมาปั๊มได้นะครับ จังหวะนี้ เปเล่จ่ายติด กุลิบไหลมาแล้วสวยลูกนี้ยกให้ที่ลาฟาเอลเลอาใช้ความเร็ว แตะหนึ่งทีแล้วยิงลูกเลียดแล้วก็เรียบร้อยเลยนะครับ หนึ่งศูนย์ โอ้โหใช้โอกาสไม่เปลืองนะครับนาทีที่สิบสี่เนาะขึ้นนำแล้วนะครับ หนึ่งศูนย์ นะครับโดยลาฟาเอลเลอานะครับดูภาพช้าครับ มีความเร็วครับตัวนี้ กระชากมาแล้วเข้าขวาแล้วยิงลูกเลียดนะครับเรียบร้อยเลยโอนาน่ารับไม่ได้เนาะตัวเล็กอยู่แล้วล้มไม่ทันนะครับ เริ่มมาเขาขึ้นเกมฝั่งขวาโดยเอฟเซียนเหมือนกันนะครับ จ่ายเข้ามาในนะครับผม ปีกขวาใช้ skill มาติดบอง บองให้มาลาฟาเอลเรเอายกมาลูกนี้ใช้ความเร็ววิ่งเบียดกันมา แข่งกันมา เขาเตะคืนหลังมาที่โอนาน่า จ่ายมาที่คูมัน คูมันให้ดิเบล่าไหลมา เอเซียนยังให้มาที่ปีกขวา ไหลมา เควิน ไคเวิร์ดไคเวิร์ดนะครับ ขออภัยไคเวิร์ดนะครับ เปเล่ คุกคิกอยู่จ่ายมาลูกนี้บอง สกัดได้สวยนะครับ ให้มา ติดกูมัน บอลเร็วมากนะครับผมจูดให้มาเวนาซิอุส ยังติดอยู่คุกคิกยังจิ้มมาโดยเซดอฟไหลมา ให้มาที่ฟานบัตเทนฟานบัตเทนใช้ skill ใช้ความเร็วหลบมา กระชากมาแล้วก็ยิงติดบล็อกนะครับโอ้โหเตะไม่ถูกบอลนะครับจิ้มก่อนนะครับโดยเวลอน จังหวะนี้สวนโดยเวนาซิอุส เปเล่ไหลเข้ามา ไคเวิร์ดให้มาเวนาซิอุส โอ้โหเปาจะไอเสียบไม่โดนแล้วแย่งหม่งกันล้มไป บองวิ่งประกบไปอยู่ ไคเวิร์ดใช้ skill เข้ามาจิ้มเตโอ ใช้ แทงขึ้นมา ฟานบัตเทนติดเวลอนเหมือนเดิม กาก้าแทงที่ฟานบัตเทนใช้ skill ติด แล้วก็ไหลมาที่ลาฟาเอลเรเอา หลบหนึ่งทีเอ้ายังติดมือแล้วพลิกเลยยิงเรียบร้อยเลยครับ สองศูนย์ จบครึ่งแรก โอ้โห สองศูนย์ นะครับโดยลาฟาเอลเรเอาลุ้นแฮตทริกไปแล้วนะครับผมตอนนี้ โอ้โหมีความเร็วนะครับ เหมือนจะเสียจังหวะไปแล้วแต่ว่ายังกลับตัวยิงได้นะครับแล้วก็เขาผู้รักษาประตูเขาออกมาเสียจังหวะแล้วก็เป็นสกอร์นะครับผม คือนำ สองศูนย์ ครึ่งแรกนะครับผม ได้เปรียบอยู่เนาะมาดูครึ่งหลังกันนะครับ ครึ่งหลังมาเขาได้เคลียร์ก่อนนะครับผม ไคเวิร์ด นะครับผม เปเล่เดเบล่า เอเซียน เอฟเซียนติด เซดอฟ เอฟเซียน ทุ่มโดยเอฟเซียนมายังติดเซดอฟโยนมา ไคเวิร์ดเบียดกันมา เอ้าจังหวะนี้เรียบร้อยเสียจุดโทษเตโอนะครับ ยิงจุดโทษไม้เมยองยังไงโอ้โหคิดว่าเขาจะยิงตรงกลางครับเรียบร้อยเลย ไม้เมยองตัวนี้เป็นตัวที่เซฟจุดโทษดีนะครับแต่ว่าเมื่อกี้นี้ถ้าเราเลือกทิศทางสักหน่อยน่าจะได้เซฟนะ ไม่เป็นไรหนึ่งสองนะครับผมไล่มาแล้ว กาก้าขึ้นเกมมาฝั่งขวาโดยเอฟเซียนเอฟเซียนเข้ามาในกาก้า ฟานบัตเทนหลบมาสวยลูกนี้เวลอนเสียจังหวะไปเสียตำแหน่งไปเอฟเซียนยังไงโอ้โหติดนะครับผม ได้ทุ่มอยู่ เปลี่ยนตัวโอ้โหเปลี่ยนอัตโนมัติแล้วเสียดายเนาะไม่เป็นไรฟานเบอร์ซีก็อาจจะเป็นทีมไม่ได้สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ โอ้โหหลบมาสวยลูกนี้ฟานเบอร์ซี ยิงยังติดเวลอนสวยจัดสกัดลูกนี้ เดเบล่าให้มาเวเนซิอุสเปเล่ เปเล่ขึ้นเกมมา เปเล่ไหลมา ไคเวิร์ดโดนเบียดไว้โดยบองแย่งกันได้อยู่คุกคิกเอาไคเวิร์ดหลบมาสวย ไคเวิร์ดหลบมาอีกทีแล้วก็ยิงติดเซฟไหมเมยองโอ้โห เซฟได้สวยไปจังหวะเมื่อกี้นี่คือแบบ โล่งๆแล้วนะแต่เซฟได้อะกาก้าเปลี่ยนเปเล่นะครับ ลูกนี้เตะมุม ฝั่งขวาโยนมาหม่งยังสกัดกันได้อยู่ เคลียร์ไม่ขาดโดยเปเล่แทงมา เวนาซิอุสวนวนให้มาเปเล่เปเล่เข้ามาในแล้ว ยิงติดไม้เมยองยังเซฟได้สองเซฟนะ ลูกนี้เปลี่ยนโตนาริโตนารีนะครับผมลงมาแทนรายกาด โยนมาแล้วก็เรียบร้อยเลยโดยเวลอนโอ้โหเล่นดีทั้งเกมนะครับลูกนี้ก็ไม่พลาดเหมือนเดิมนะครับ โหทั้งสกัดทั้งขึ้นมาทำประตูแล้วก็ตีเสมอ สองสอง นะครับ โอ้โหไม้เมยองช่วยมาตั้งหลายลูกไม่รอดนะครับผม มาเวลายังเหลือ เปเล่ให้มาที่เอเซียน เอเซียนเข้ามาใน บอลถึงฟาเบซีกุลิบ กุลิบลูกนี้มาสวยให้มาที่เซดอฟให้มาที่กุลิบ เอฟเซียนสกัดได้เอากุลิบยังได้อยู่ กุลิบหลบมาสวยลูกนี้กุลิบยิงติดบล็อก ยังเตะทิ้งมาอยู่นาทีที่แปดสิบห้าแล้วยังไงเข้าสวนนะครับผม ปีกขวามาลูกนี้ สวยจัด จี้มาจี้มาเตโอวิ่งไม่ทันแล้วเตะโยนมาแล้วก็หม่งสกัดได้อยู่ยิงติดบล็อกเปาลินี่อีกบล็อกสวยครับเปา จังหวะนี้กุลิบสวนเร็วพลิกมาสวย ใช้ความเร็วมาแล้วไหลให้ฟานเปอร์ซี ฟานเปอร์ซีให้มาที่ราฟาเอลเลเอาดีใส่ก้อยมาที่ เปเล่เรียบร้อยเลยครับลูกเลียนลูกนี้นาทีที่เก้าสิบบวกห้านะครับ สามสองพลิกขึ้นนำแบบ ฟ้าผ่าเลยนะครับผมโอ้โหดูภาพช้านะครับ เลเอาดีไซก้อยมานะครับแล้วก็เปเล่จับขวาแล้วยิงขวานะครับใครบอกว่าจับไม่ดีจับบอลวืดนะครับเรียบร้อยจังหวะนี้ สามสอง นะครับโอ้โหจบเกมสุดมันนะครับสุดคลาสสิกพลิกกันไปพลิกกันมาจากจะแพ้ กลายมาชนะจากจะชนะโดนตีเสมอแล้วเกือบโดนโหม่งท้ายเกมนะครับแล้วก็สวนมาสวยนะครับลูกนี้มันจัดนะครับวันนี้ โอ้โห สามสอง โอกาสยิงผมสามครั้งเข้ากรอบหมดเลย แล้วก็ชนะเขาแบบฟุกๆนะครับผม โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับแล้วมาดูฟูลทีมใหม่นะครับ